เนี่ยครับให้น้องก็ต่อสายไฟไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ช่องของน้องเขาก็มีนะครับ ช่องของน้องเขาก็มีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ FC ทุกท่านตามนี้เลยนะครับ เนี่ยครับตามนี้เลยครับเห็นชัดไหมครับ ดาดาพาทำพาเที่ยวนะครับ ช่องเขาก็ทำเกี่ยวกับรายการอาหารนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ฝึกทำอาหารก็สามารถไปดูไปชมก็ได้ครับ ไปกดติดตามก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะครับ ฝากช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องผมก็นี่ครับช่องนี้ครับ ตุ๊ตู่พาเที่ยวหรือว่าตุ๊ตู่ DIY yongyuth meemuang นี่แหละครับท่านผู้ชม นะครับตามนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับที่เป็นกำลังใจตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้ก็ 30,000 ซับแล้วครับ 30,000 คนติดตามแล้วนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ มีวันนี้ได้ก็เพราะว่าท่านผู้ชมนะครับ FC ทุกท่านนั่นเองนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆครับ ก็เมื่อสักครู่เราได้ใส่สายที่มอเตอร์เขาแถมมาให้เนี่ย ต่อมาให้เนี่ย ซึ่งมันสั้นเกินนะมันสั้นเกินจริงๆพัดลมตัวนี้มันเป็นพัดลม คอมันจะยาวครับท่านผู้ชม มันก็เลย ไม่ได้ตามมาตรฐานของสายที่เขาให้มา ไม่เป็นไรครับเราก็ใช้สายเดิมต่อได้ครับสายของมอเตอร์ที่มันพังแล้วมันขาดแล้วเนี่ยซึ่งมันสีเดียวกันก็ต่อได้ ถ้าเข้าใจแล้วคนละสีก็ต่อได้นะครับไม่จำเป็นนะครับ เพื่อที่จะเอาไปล่ามไปต่อกับ สวิตช์ เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับแล้วก็เบอร์0เบอร์0ก็จะเป็น ลายนิวตันนั่นเองนะครับ ทำอะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยเราต้องป้องกันให้ดีนะครับเรามาระวังนะครับถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับในการจับ มอเตอร์หรือว่า อาจจะ เกี่ยวกับความเสี่ยงที่ไฟจะดูดเราได้เนี่ยครับ ควรสวมรองเท้านะครับเพื่อลดในการ ป้องกันไฟดูดได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ คลิปนี้ก็ชมกันไปยาวๆเลยนะครับเพราะว่า เปลี่ยนทำถึง2รายการเลยนะครับ รายการแรกคือเปลี่ยนขดลวดนี่แหละครับทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็ อะไรครับแล้วก็ ใส่ลูกตลับลูกปืนนะครับแปลงบูทเป็นตลับลูกปืนนะครับ เนี่ยครับ ใช้ยาวนานเลยนะครับไม่ลดปัญหา อาการบูทติดนะครับ อาการบูทติดแล้วก็ลดปัญหา คาปาเสื่อมนั่นเองนะแคปเสื่อมนะครับเพราะว่าแคปเสื่อมเนี่ยมาจาก แกนบูทติดแกนเพลานะครับแกนเพลาติดนั่นเองนะไม่หมุนนะครับ มันพยายามไม่หมุนไม่หมุนนะครับ ถ้าหากเราไม่ใช้แคปก็ได้นะครับแคปสตาร์ทเนี่ย มอเตอร์มันจะสตาร์ทตัวเองไม่ออกนะครับมอเตอร์มันจะสตาร์ทตัวเองไม่ออกนะครับเขาเลยต้องใช้แคปมาสตาร์ทนะครับ แคปมาสตาร์ทนะครับมันจะสตาร์ทออกครับเนี่ยครับมันจะ สตาร์ทออกแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่แคปนะมันพยายามหมุนตัวมันเองไม่ออกนะครับ มันก็จะไม่หมุนนั่นเองนะครับ หมุนช้า เขาก็เลยต้องการใส่ แคปเข้าไปครับ นะครับน้องเขาก็ต่อเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ใส่ท่อหดเรียบร้อยเลยนะโหเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวก็ร้อยเข้าไปที่ขาพัดลมครับโชว์ขาพัดลมหน่อยนะครับโชว์ขาพัดลมนี่ครับขาพัดลมมันยาวนะเพื่อนสายไฟเลยไม่ถึงนะครับโอเค ใส่เข้าไปเลยครับเดี๋ยวเราไปดูตอนต่อสวิตช์อีกทีหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ ตัวล็อก คอพัดลมเนี่ยครับ ตัวล็อกนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ขออนุญาตหันกล้องหน่อยนะครับจะวิบวับวิบหน่อยหน่อยนะครับ ใส่ กิ๊บล็อกตัวนี้นะครับกิ๊บล็อกตัวเข้าไปนะครับกิ๊บล็อกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเวลาถอดแล้วก็อย่าให้มันหายนะสำหรับมือใหม่นะ เดี๋ยวเราใช้ครีมหนีบเข้าไปครับ ครีมกดกึบนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับเข้าแล้วนะครับเข้าแล้วมันก็จะไม่หลุดนั่นเองนะครับ เยี่ยมเลยครับ ไหนโชว์หน่อยที่ครับ โชว์หน่อยครับผบ.โชว์หน่อยครับ เดี๋ยวล็อก แกนสายก่อนนะครับแกนสายก่อน เนี่ยครับพัดลมจะสายได้ก็เพราะว่ามีแกนสายเนี่ยแหละครับ เราล็อกแกนเฟืองสายแกนสายก่อนนะครับ นี่เหล็กแกนสายใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปดูให้ตรงตำแหน่ง นะครับ ค่อยๆทำไปใจเย็นๆครับ ให้ใช้กันไปยาวๆเลยนะครับ พัดลมตัวหนึ่งก็ไม่ได้ถูกเลยนะครับท่านผู้ชม ตัวหนึ่งก็เกือบพันเลยทีเดียวบางตัวก็พันกว่าๆเลยนะครับ นี่ครับ ดูให้ดูใกล้ๆครับตัวมันสูงมากนะครับตัวมันสูงมากเลยต้องต่อสายนะครับเลยต้องต่อสาย เนี่ยเข้าไปเรียบร้อยหมดแล้วครับแล้วต่อเนี่ยสายโผล่มาฝั่งนี้แล้วครับ สายโผล่มาฝั่งนี้แล้วถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปต่อสวิตช์กันครับ ครับเส้นนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟบ้านเราลายกับนิวตันนั่นเองนะครับนี่ให้ดูสายหน่อยครับ นี่ครับลายกับนิวตันนั่นเองต่อให้ครบครับ ลายกับนิวตันนะครับ พัดลมตัวนี้ปลอดภัย ด้วยนะครับมีมก.นะครับ ครับเรามาต่อสายกันเลยครับมาต่อสายกันเลยนะครับ ต่อสายกันเลยเดี๋ยวช่วยน้องเขาจับด้วยครับโอเคเลยนะ จะเห็นได้ว่าน้องเขาเวลาเขาตัดเนี่ย ผมให้น้องเขาทิ้งสายสีไว้ด้วยนะครับ เบอร์3เนี่ยโคนสีแดงเนี่ยเห็นไหมครับ เบอร์2เนี่ยเห็นไหมครับ โคนบาวสีน้ำตาลเนี่ยครับ แบ็กสีดำ เนี่ยครับแล้วก็ เบอร์0เนี่ยสีน้ำตาล สีสายไฟครับ ลายนะครับลาย นะครับลายกับนิวตันนะครับ สาย common วิ่งขึ้นไปที่เทอร์โมฟิวนะครับนี่ครับเส้นนี้นะครับ โอเคเลยนะครับต่อตามสีเลยครับไม่ยากครับท่านผู้ชม ต่อสีแดงก่อนก็ได้ครับ ให้น้องเขาต่อครับเราอย่าไปยุ่งเขาครับ อันนี้เขาจำได้นะครับ ถ้าเราจำไม่ได้ให้วัดขดลวดแบบนี้เลยนะครับให้วัดขดลวดแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราจะรู้ทันทีเลยนะครับว่าเบอร์อะไรแรงเบอร์อะไรไม่แรงนะครับ ช่วยน้องใส่ตะกั่วนะครับ ช่วยน้องใส่ตะกั่วนะครับ ครับใส่ตะกั่วเข้าไปนะ โอเคเลยนะครับต่อตามสีตามเบอร์นะครับตามเบอร์ที่เราได้วัดไว้ได้ก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้นะ ท่านที่รู้แล้วก็ขอข้ามครับ ต่อสาย ไฟนะในไฟจากปลั๊กไฟนะวิ่งเข้าไปขึ้นไปที่แคปแล้วก็เทอร์โมฟิลนะครับ ไฟจะครบวงจรนะครับ ต่อเข้าไปเลยโหน้องก็ทำคล่องกว่าผมอีกนะครับ ต่อไปผมก็จะสบายแล้วครับนั่งกำกับอย่างเดียวครับ ว้าว ต่อใหม่ครับต่อให้สวยกว่านี้นิดครับ มันงอนะครับ เอาตะกั่วนั่นหน่อยครับ เดี๋ยวมันใส่ท่อขนไม่ได้นั่นเองนะครับ ช่วยอันนี้ช่วยจับ นี่ตุมๆนี่เลยครับ เยี่ยมครับ ค่อยๆทำครับถ้าไม่ดีแก้ไขครับ ถ้าไม่ดีแก้ไขนะ ถ้าเพื่อนๆต้องการ พันขดลวดเองก็ได้นะครับพันขดลวดเองใช้เองก็ได้นะครับ มีอาจารย์หลายๆท่าน ได้ ลงใน Lazada ขายนะครับเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นพันขดลวดเยอะเลยนะครับ สอนจนเป็นเลยนะครับท่านอาจารย์คนอื่นสอนจนเป็นเลยนะครับ เข้าไปชมกันได้นะครับ โอเคเลยนะครับแจ๋วเลย เดี๋ยวผมจะใช้หัวแรงเนี่ยครับใช้หัวแรงเจาะหน่อยนะครับเพื่อจะได้ยึดสายได้นะครับ ยึดตรงนี้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ใช้หัวแรงเจาะนะครับทำให้หัวแรงเสียง่ายนะครับ จะทำให้หัวแรงเสียง่ายนะครับ ตรงนี้เส้นนะครับเพื่อยึดกับ cable tie นั่นเองนะครับ เพื่อยึดแก่กับ cable tie นะครับโอเคครับ ครับเราก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลองไฟกันดูนะครับมาลองไฟกันดูเลยนะครับ ว่าติดไหมมอเตอร์ใหม่ติดไหมนะครับ ขดลวดใหม่จะใช้งานได้ไหมนะครับ ใส่ตลับลูกปืนไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยว stop ก่อนแล้วก็วาง โชว์หน่อย ครับมาเราก็จะมา ต่อ เราก็จะมาลองไฟกันโน้นนะเนื่องจากต่อสวิตช์เสร็จหมดแล้วนะครับ มาลองไฟก็เสียบปลั๊กไฟเลยครับ เบอร์ 1ครับ โอ้โหหมุนแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม เบอร์ 1หมุนแล้วนะครับท่านผู้ชมหมุนแล้วหมุนละ แจ๋วเลยนะครับน้องก็ทำสำเร็จนะครับเปลี่ยนขดลวดแล้วก็เปลี่ยนตลับลูกปืนนะเสียงเงียบมากๆนะครับ เนื่องจากระวังกับพื้นนะครับมันเลยมีเสียงนิดๆหน่อยๆนะครับ เบอร์ 2ครับ เบอร์ 3ครับโอ้โหเบอร์ 3เร็วนะครับตามที่เราวัดตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้เร็วมากครับเนี่ยครับ เร็วมากนะครับ เดี๋ยวเราเช็คไฟรั่วดูนะครับเช็คไฟรั่วดู ด้วยปากกาเช็คไฟนะครับ นะครับเช็คไฟรั่วดูนะครับ ว่ารั่วไหมนะครับ ไม่มีนะครับไฟไม่รั่วนะครับมือสัมผัสได้นะครับถ้าไฟไม่รั่วมือสัมผัสได้เลยนะครับ นี่ครับน้องทำสำเร็จแล้วนะครับไฟรั่วไหมครับเช็คไฟรั่วครับ ไม่รั่วนะครับโอ้มือสัมผัสได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับเยี่ยมเลยโอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูหน้าคนหน้าน้องหน้าคนทำนะครับ เยี่ยมเลยครับสำเร็จเยี่ยมเลยสู้ไหมครับ สู้นะครับน้องเขาบอกสู้นะครับโอ้ แจ๋วเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ที่เรานำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องเขาด้วยนะครับ แล้วก็ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เป็นพัดลมตัวใหญ่นะหน้า18นิ้วนะครับ ยี่ห้อฮาตารินะครับ เดี๋ยวเราทำการเก็บสายให้ดีเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ จะ ประกอบใบพัดลมเข้าไปแล้วประลองกันอีกทีนะครับท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรนะครับเราต้อง ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยก่อนนะครับการไฟดูดนะครับสำหรับแม่บ้านน้ำที่ จะทำกันนะครับจะคิดจะซ่อมกันคิดจะโมใส่ลูกปืนนะครับ เราอย่าประมาทนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆคิดนะครับ ถ้าไม่เข้าใจย้อนดูคลิปหลายๆรอบก็ได้นะครับ คลิปเพื่อนๆก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบฝาประกอบอะไรเสร็จแล้วก็ไปลองไฟกันดูอีกรอบนะครับท่านผู้ชมโอเคครับ ครับมาต่อเลยครับน้องเขาก็ประกอบ มาถึงขนาดนี้แล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมพัดลมตัวใหญ่มากนะหน้า18นิ้วเลยนะครับยี่ห้อ ฮาตาริก็แล้วกันครับยี่ห้อฮาตารินะครับนี่น้องกำลังประกอบอยู่นะครับ ชมกันไปยาวๆเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้น้องเขาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ทำคลิปดีๆมาเสนอเพื่อนๆครับ มาให้เพื่อนๆชมกันเพลินๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆเจออาการเดียวกับกันกับเรานะครับ อุปกรณ์หาซื้อได้ที่ Lazada ทุกชนิดเลยนะครับทุกชิ้นเลยทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ ทุกชิ้นส่วนเลยครับมีขายหมดครับ แต่ว่า ค่าส่งก็จะ ตามระยะทางครับท่านผู้ชม ลองเสิร์ชหาดูนะครับ ใน Google หรือในเพจต่างๆนะถ้าเราอยู่ใกล้ร้านบ้านหม้อเนี่ย อะไหล่จะมีหมดเลยครับ ถ้าเราจะซื้อมอเตอร์เราก็ต้องเอาสเตเตอร์อันเก่าไปด้วยนะครับ ขดลวดอันเก่าไปด้วยเพื่อไปแลกเปลี่ยนซื้อที่ร้านนะครับ ที่ร้านบ้านหม้อที่กรุงเทพจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราจะได้ราคาถูกกว่านะครับถูกนะครับ หลักร้อยนะราคาถูกเลยครับ ว้าวเลยนะครับน่าใช้นะครับพัดลมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่ตะแกรงให้ตรงครับให้ตัวหนังสือตรงๆนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาแก้หน่อยนะครับ เดี๋ยวน้องเขาแก้หน่อยนะครับ เดี๋ยวใส่ตรงๆนะครับแสดงถึงมืออาชีพหน่อยนะครับ เบี้ยวๆอย่างนี้ไม่เอานะครับท่านผู้ชม ใส่ตรงๆหน่อยนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาแก้ก่อนครับ ให้น้องเขาถอดออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาใส่ตะแกรงใหม่นะครับใส่ตะแกรงใหม่ ใส่ตะแกรงให้ตรงๆครับ ตอนแรกน้องเขาบอกว่าจะเอาอย่างนี้ครับเท่ๆนะครับ แต่ไม่เอานะครับ เดี๋ยวไม่ให้กอไก่นะครับ เดี๋ยวไม่ให้ A บวกนะครับ ต้องส่งอาจารย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ A บวกหรือ B บวกนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ต้องส่งงานครูด้วยนะครับ ส่งงานครูนี่ต้องเทสก่อนครับเทส หยอกๆนะครับนี่พูดหยอกๆนะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ นี่ครับน้องก็ใส่ตรงแล้วนะครับตรงแล้วเดี๋ยวเราก็ลองไฟกันตรงนั้นเลยนะครับ ลองตรงนั้นเลยว่ามีเสียงดังไหมพัดลมหมุนแรงไหมเย็นไหมนะครับ แคปสตาร์ท 1.8 ไมโครฟารัดนะครับ บวกลบ 5% นะครับ นะครับเราก็จะมาลองไฟกันดูนะครับมาลองไฟกันดู จะปลั๊กไฟให้ท่านผู้ชมดูเลยครับ เสียบเลยปั๊บ เนี่ยเสียบแล้วนะครับเสียบแล้วนี่ครับเสียบแล้วครับ เราก็จะมาลอง เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งไปใกล้ๆครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเห็น เบอร์หนึ่งเป็นไงครับหมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวครับหมุนแล้ว อย่ามาใกล้ครับเสียงมันจะดังใส่ไม้นะครับ ลมมันแรงนะครับ โอ้เย็นมากๆเลยครับท่านผู้ชมเรานั่งอย่างนี้เรายังรู้สึกเย็นเลยนะครับ กดเบอร์อะไรครับเบอร์สองเบอร์สองโอ้โห ผมหงายท้องเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> แรงมากนะครับ เบอร์สามครับ เบอร์สามกดยังครับ เบอร์สาม กดใส่ได้ไหมครับจะส่งงานนะครับว่าจะเอากอไก่หรือว่า B บวกนะครับหรือว่าขอไข่นะครับ กดใส่ไหมครับใส่ทำงานไหมครับ โอ้เสียงเงียบมากนะครับเสียงเงียบมากๆเลยนะแรงมากเลยนะ แรงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ผ่านครับ ผ่านนะครับ สำหรับพัดลมตัวนี้ ผมให้น้อง A บวกกันแล้วกันครับ A บวกชอบไหมครับ A บวก นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้น้องเขาด้วยนะครับช่องดาดาพาทำไปเที่ยวนะครับช่องน้องก็มีช่องนะครับ ผมให้น้องเขา A บวกกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมให้อะไรครับ ท่านผู้ชมให้อะไรก็ให้น้องเลยนะครับพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ระหว่าง A บวกกับ B บวก C บวกครับให้อันไหน ก็เม้นกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับผมสอนน้องผมก็ ให้ A บวกเลยครับ A บวกก็เท่ากับกอไก่แหละครับเพื่อนๆนะ ว้าวเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับ ผ่านแล้วครับเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ แล้วมาไปส่งไว้ที่โต๊ะอาจารย์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ที่เรานำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องเราสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆลาไปก่อนครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับจบแล้วครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ครับเพื่อนๆ ครับเราก็ ให้น้องประกอบพัดลมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเขาจะ ประกอบเสร็จแล้วก็ เอามาส่งครูเลยครับเอามาส่งครูได้เลย นะครับ ว่าจะได้เกรดอะไรนะครับเกรด A บวกหรือว่า C หรือว่ากอไก่นะครับ เพื่อนๆจะให้เกรดอะไรนะครับน้องก็ทำสำเร็จแล้วเดี๋ยวลองเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ เสียบปลั๊กเลยครับ นี่ครับเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยเดี๋ยวนะครับเปิดเบอร์หนึ่งเลยครับแรงไหม นะครับเบอร์หนึ่งว้าว หมุนแล้วนะครับ ตัวนี้ แปลงเป็นตลับลูกปืนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ น้องก็ทำเองเลยครับสุดยอด อย่าลืมกดไลค์ให้น้องเขาด้วยนะครับหรือว่าจะให้เกรดอะไรดีครับ เดี๋ยวน้องเอามาส่งนะครับเดี๋ยวเราจะตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ เบอร์2ครับ โอเคเลย ขำๆนะครับเอาพอขำๆนะครับเดี๋ยวลองให้น้องเขากดใส่ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ใส่ไหมครับเดิมทีมาก็ไม่ใส่นะครับตัวนี้ เราได้เปลี่ยน แกนใส่ด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ตอนเปลี่ยนแกนสายนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชม FC ทางบ้านบอกว่าให้ทำให้ละเอียดหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็เลยทำแบบละเอียดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ที่น้องกับผมนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ว้าวมันเงียบมากๆเลยนะ เอาเดี๋ยวลองไปถ่ายใกล้ๆครับว่ามันดังไหมนะครับ เปลี่ยนแปลงเป็นตลับลูกปืนแล้วเงียบมากๆเลยนะครับ เงียบมากๆเลยนะครับ เอาไปใกล้ๆเลยครับ เสียงดังไหมครับ ไม่มีเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงลมนะครับ ได้ยินเสียงลม โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านก็จะลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันเรื่อยๆนะครับ